สวัสดีค่ะชาวอังคารก่อนที่จะมาดูดวงกันนะคะประจำวันที่1ธันวาถึง15ธันวา65นี้นะจ๊ะอย่าลืมนะคะกด Subscribe ขอให้ร่ำให้รวยนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนและทีมงานนะคะ วันอังคารนะคะช่วงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าทำงานค้าขายเนี่ยคิดจะ ใครทำงานประจำอยู่ก็คิดจะทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองอยู่แนะนำให้ทำควบคู่กันไปก่อนอย่าเพิ่งลาออกจากงานโดยเฉพาะการเป็นที่ปรึกษาเป็น consult การทำอะไรก็ตามที่จะค้าขายในอนาคตให้ทำควบคู่ไปก่อนอย่าเพิ่งลาออกจากที่ใดที่หนึ่งเพราะไม่เช่นนั้นคุณจะสะดุดในเรื่องของ การเงินอย่างไม่น่าเชื่อ แนะนำเลยนะคะทำอะไรคิดให้รอบคอบคนวันอังคารส่วนใหญ่เนี่ยบางทีโมโหปุ๊บอะแล้วตัดสินใจพรวดพลาดมันจะไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าใครช่วงนี้กำลังคิดตัดสินใจอะไรอยู่หรือการประนีประนอมหนี้อะไรต่างๆมากมายเนี่ยเดือน15วันนี้เป็นช่วงแห่งการเจรจาทำให้ทุกอย่างมันสงบนิ่งได้ คุณพ่อคุณแม่ของคนที่เกิดวันอังคาร ถ้า ช่วงนี้ท่านจะนอนหลับไม่ค่อยลึกนะคะอาจจะต้องไปหาหมอเพื่อรับยานะคะทำให้ท่านรู้สึกว่าคลายกังวลหรือคุณพ่อคุณแม่ ของคนที่เกิดวันอังคารอาจต้องไป ฝนแนะนำเลยเนาะถ้าใครรู้สึกนั่งคุณพ่อคุณแม่คุณรู้สึก มันเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแต่อย่างใดสำหรับผู้ใหญ่ที่อายุมากขึ้นแล้วสมองจะหดตัวลง ก็จะเกิดภาวะการเป็นสมองเสื่อม แต่เราสามารถนะคะคุณหมอสามารถให้ยาได้แนะนำนะคะค่าใช้จ่ายไม่สูงศูนย์การแพทย์กาญจนาของในหลวงรัชกาลที่9นะคะพระราม9ก็ได้นะคะแถวมหิดลก็ได้เช่นกันตอนนี้คุณพ่อคุณแม่น่าเป็นห่วงมากเพราะว่าเหมือนแบบ คงเหงามั้งคะแล้วก็เกิดจากภาวะโควิด3ปีด้วยแล้วก็มีความกังวลห่วงลูกห่วงหลาน แล้วก็นั่งคิดแต่เรื่องเดิมๆนะคะ ภาวะโควิดทำให้โลกมันเปลี่ยนไปด้วยภาวะคนก็เลยเป็นรู้สึกวิตกกังวลมากขึ้นความคลายกังวลอันนี้รักษาได้นะจ๊ะแล้วก็อยากบอกตัวเองว่าช่วงนี้ถ้าทำอะไรเสี่ยงๆเกี่ยวกับการเล่นหวยเล่นหุ้นแล้วเกิดวันอังคาร การพนันออนไลน์ตอนนี้ เสี่ยงสุดๆสมมุติว่าจะเล่นคริปโตหรืออะไรก็ตามที่เขาทำกันนะคะบิตคอยอันเนี้ยขอแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะถ้าใครยังเจ็บตัวอยู่ลงจากดอยนั้นมาก่อนนะ อย่าเพิ่งไปเสี่ยงเพิ่มเพราะเสี่ยงเพิ่มมาเป็นภัยกับตัวเองแน่ๆแล้วก็อย่าเพิ่งไปเชื่อใครแล้วก็โอนเงินให้เพื่อนสนิทง่ายๆอ๋อหนูไม่มีบัญชีค่ะหนูไปเล่นบัญชีเพื่อนหยุดก่อน ตอนนี้คนใกล้ชิดพร้อมเลยค่ะ พร้อมเอามีดมิดด้ามเลยนะคะ เกรงใจตัวเองนิดนึงในการลงทุนนะคะอุ้ยเขารวยพี่ฝนเขาไม่โกงหนูหรอกเขาไม่โกงผมหรอก มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาสะดุดนะคะ อันนี้เตือนไว้ก่อนการดูหมอที่ถูกต้องอ่ะ ไม่ต้องเชื่อหมอดูทั้งหมดแต่ให้ระวังสิ่งที่เขาบอกเท่านั้นเอง อย่าเพิ่งไปทุกข์ตามที่เขาบอกทั้งหมดฝนเองอยู่ในอาชีพหมอดูมาเนี่ยบอกเลยว่าการดูหมอเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิตแต่อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดให้เชื่อการกระทำของตัวเองหากได้ยินกันอยู่หากได้ฟังกันอยู่วันนี้ช่วยบอกต่อกันด้วยถ้าใครอยู่ใกล้ๆแล้วก็ เกิดวันอังคารนะส่วนเรื่องคู่ครองคนรักในช่วงเวลานี้ที่รักจ๋าที่รักจ๋า ให้ระวังเรื่องมือที่3ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่มีเรื่องมือที่3ครับพี่ฝนให้ระวังเรื่องแฟนอาการเจ็บป่วยของแฟนนะ ฝนแนะนำว่าช่วงนี้เหมือนถ้าเกิดว่าไม่มีเรื่องมือที่3เรื่องแบบ อาจจะมีคนมาขายขนม ติ่มซำให้แฟนเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าไม่พร้อมที่ จะปล่อยเขาไปหรือว่าคุณเจออย่างนี้มาจนสุดทางอันนี้พิจารณาเอาเองแต่ช่วงนี้ให้ระวังแล้วก็เขาก็จะ ถ้าไม่มีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ คนเกิดวันอังคาร แฟนของคุณอาจจะต้องรักษาเกี่ยวกับขาเข่า หรือเรื่องกับภูมิแพ้ผิวหนังที่อยู่ดีๆก็ผื่นแดงขึ้นมาคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หาทางรักษาได้นะคะถ้าไม่ใช่เรื่องชู้สาวก็เป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงเวลานี้ส่วนตอนนี้คนเกิดวันอังคารเขาก็จะบอกว่าจะเปรี้ยวหน่อยคืออยากเที่ยวอ่ะ อยากเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างนี้ถ้าเงินพร้อมก็ไป ถ้าเงินไม่พร้อมหยุดก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะทำอะไรเกินตัวไป แล้วก็เตือนเรื่องการตอนนี้อยากมีอาชีพเสริมแต่ว่าหาอาชีพเสริมแบบลงแรงอย่าเพิ่งลงทุนมิเช่นนั้นจะเสียทั้งเงินเสียทั้งแรงคือมันได้กำไรน้อยบอกตรง แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากหางานเพิ่มเป็นวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดวันอังคารนะช่วงนี้นะคะเอา สมมุติใครเป็นคนจัดแสงสีเสียงงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหาอาชีพเสริมได้ทันทีเลยนะเป็นที่ปรึกษาเป็นคุณครูสอนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเปิดคอร์สได้เลยแต่ถ้าหากใครบอกว่าเป็นเจ้าของกิจการอยู่ในช่วงเวลานี้ระวังนะคะบริวารของคุณในเรื่องของ เครื่องคิดเงินหรือการบัญชีโอนเข้าโอนออกหันกลับไปดูที่แผนกการเงินกับบัญชีให้มั่นเลย ที่รัก ระวัง ระวัง ระวังที่แบบว่าที่แบบไม่เป็นไรหรอกเรามีระบบไว้ควบคุม ไม่จริงลองไปดูอีกทีนะคะมันอาจจะมีรอยรั่วก็ได้สำหรับคนที่อยากจะไปเล่นหวยในตอนนี้นะคะเลขที่จะงดงามที่จะมีโชคลาภอ่ะ ถ้าใครไปที่ พระมงกุฎได้นะคะก็ไปขอได้ที่ท้าวหิรัญพนาสูรนะคะก็ให้ขอให้โชคดีละกันแต่ว่าไม่ได้ไม่เยอะได้แค่ครึ่งเดียว ยังไงคุ้มครองระวังคนใกล้ชิดนะคะระวังเรื่องการเงินให้ดีด้วยนะคะคนวันอังคารยังไงก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ฝนด้วยนะจ๊ะ